พี่น้องนะ รินอยู่ สาวเดือนก็สิมาเบิ่ง ว่าสิหดผัก เฮ็ดแปลงผักไว้แล้ว เอาเม็ดหว่านไว้แล้ว ว่าสิมาหดผักแปลงผักนะคะ ฝนตกรินหรือจั่งใด สาวเดือนก็สิบ่หดเนาะ นะคะ กำลังเกิดนะคะ ทุกคน กำลังงอกนี่นะคะ กำลังงอกนะคะทุกคน กำลังงอกเลยนะคะ ฝนตกอยู่พี่น้อง สาวเดือนก็ว่าสิบ่หดดอกเนาะ นะคะ นี่ฝนตกรินน้อยๆ บัดนี้ก็สิมาเบิ่งอันเห็ดนะคะ ทุกคน เห็ด เกิบน้อยๆ แต่เมื่อวานเพิ่นมาเล่นแล้วถอดไว้นี่เลย เมื่อวานนี่เฮ็ดเสียหญ้า เฮ็ดแปลงผักก็บ่ทันได้ตีแปลงนะคะ ทุกท่านค่ะ นะ เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ล่ะสาวเดือนสิตีแปลง ตีแปลงผักนะคะ โอ้ ลมพัด ลมพัดเห็ดสาวเดือน โอ้ ตาย พี่น้องเอ้ย นี่สิเอาใส่ลังบัดนี้ ลมพัดเห็ด เอามาตั้งที่ในลังเฮา เอา นะคะ สิเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนมาใส่ลัง เปลี่ยนมาใส่ลังแล้วนะคะ เปลี่ยนมาใส่ลังก่อน เสื้อเห็ด เสียหรือจั่งใดบ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าเสียหรือจั่งใดบ่ฮู้พี่น้อง สาวเดือนก็เอามาปลูก ปลูกเทื่อแรก ก็เอาใส่ น้องสาวว่าเอาใส่ลังไว้ ให้มันฮ้อนจักหน่อย ว่าซั่น ใส่นี้ อันนี้มานำเขาเป็นจั่งซี้เลย บ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใด เป็นบ่ค่อยดีอะ เป็นเชื้อรา เอาถิ่ม มีก้อนเดียวที่ว่าเป็นเชื้อรานะคะ เห็ดก็ได้พี่น้องเอ้ย ไม่รู้ว่าจะเกิดให้เราหรือเปล่า เชื้อเห็ดมาสามมื้อนี้แล้วนะคะ โอ้ ตัวนี้เดินเต็มที่เลย ตัวนี้เดินดีขนาด ก็สิเก็บตะกร้าไว้ ไว้ถ้าปลูกเห็ดเฟืองทุกคน พามาเคลียร์นะคะ เคลียร์ก่อน นะคะ ฝนตกฝนรินมาแล้ว ฝนรินมาแล้ว ใส่ไว้ในลัง เอาลังปิดฝาไว้เลยค่ะ สิประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะ ปิดฝาลังไว้จักหน่อย ฝนตกมาแล้ว รดน้ำแล้วล่ะเมื่อวานนี้ วันนี้ก็สิบ่รดอีก ปล่อยไปก่อนนะคะ มาเบิ่งซุมนี้ ก็สิบ่ทันรดนะคะทุกคน นี่เดินดีมากเลยนะคะ เชื้อเห็ดหม่องนี้ เชื้อเห็ดนี่เดินดีมากเลยนะคะ เฮาก็สิคลุม คลุมให้มันอากาศ บ่ให้อากาศเข้าจักหน่อยนะคะ เพิ่นค่ะ ฝนตกรินมาแล้วพี่น้อง นะ คลุมก่อน ทุรักทุเลนิดนึงนะคะ ห่อไว้เลย เสียงนุ้ยน้อย เสียงนุ้ยน้อย บ่เห็นแม่ ลงมาส่องเบิ่งกะส่องบ่ได้แหละ ฝนตก อยากลงมานำหั่นล่ะ ห่อเพิ่นไว้เลย โอ้ ฝนตกแฮง บ่ต้องรดน้ำผัก ไม่ต้องรดน้ำผักก็ได้นะคะ ตกแฮงปานนี้ วันนี้ก็มาคลุมตัวนี้ไว้นะคะ เอาถุงปิดข้างหน้าไว้ ผ้าดำค่ะ อันนี้เราจะคลุมข้างหลัง เรียบร้อยนะคะ ทุกคน พุ้นน่ะ ฝนตกแฮงคัก โอ้ ตกคักอีหลี ล้างมือแน่ ล้างมือแน่ โอ้ แฮงอีหลีพี่น้องเบิ่งเนาะ ขึ้นบ้านได้บ่ เดี๋ยวรอให้ลดลงสักหน่อยก่อน สาวเดือนสิแล่นขึ้น <laughs> โอ้ ตกเม็ดใหญ่อีหลีพี่น้องป้องปายพุ้นน่ะ ครึ้มมาแล้วพุ้น บรรยากาศนะคะ เอาไว้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ได้ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ รับชมคลิปจ้า